น้องแบ๊วทีเด็ด7สีคืนหมาหอนสวัสดีค่ะ น้องแบ๊วสวัสดีค่ะสวัสดีคนรักน้องแบ๊วแล้วก็สวัสดีพี่ๆแฟนหมัดมวยทุกท่านนะคะได้เวลาน้องแบ๊วทีเด็ด7สีคืนหมาหอน เหมือนเดิมนะคะก่อนรับฟังข้อมูลมวยต้องขอบคุณผู้สนับสนุนรายการนะคะและที่ขาดไม่ได้ต้องขอบคุณทุกๆการติดตามขอบคุณทุกๆการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ทุกๆคอมเมนต์นะบางครั้งหนูอาจจะดูคอมเมนต์ไม่เป็นก็ไม่ได้ตอบนะที่ย้อนหลังมานะคะก็ต้องขอบคุณด้วยที่ช่วยเปิดการมองเห็นให้ช่องนะคะก็ถ้าชอบสไตล์การวิเคราะห์มวยของหนูนะฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ เปิดการมองเห็นให้หนูด้วยนะคะหนูจะขอบคุณมากสำหรับกำลังใจนี้นะคะก็วันนี้นะคะก็ เป็นการสรุป ฟันธงมวยนะว่าหนูสืบมาหนูชอบแบบไหนนะคะก็ไม่ได้การันตีว่าจะชนะทุกตัวหรือแพ้ชนะก็ หนูไม่กดดันตัวเองนะคะก็เอาแนวทางพยายามมาพูดให้ฟังนะคะทั้งใน Facebook หลายๆคนที่ติดตามมาจาก Facebook มาที่นี่ก็น่าจะรู้นะคะว่าถ้าใน Facebook หนูก็จะมี คลิปวิดีโอ ลูกินกันหรือทางมวยหรืออะไรอย่างเงี้ยเอาให้ดูนะคะก็ไว้เป็นแนวทางนะคะไว้เปรียบเทียบกับข้อมูลคนอื่นนะคะแล้วก็เลือกเอานะคะก็ มาอัปเดตโปรแกรมมวยไทยแล้วก็เรทมวยล่าสุด ชอบ ก่อนช่างนะคะแล้วก็ ค่อยว่ากันเช้าวันอาทิตย์ค่ะมาฟังข้อมูลมวย อัปเดตโปรแกรมมวยไทย7สีวันอาทิตย์ที่ 26 ตุลาคม 2568 นะคะถ่ายทอดสดทางช่อง 7 HD ตามเวลาเดิมทุกวันอาทิตย์ 14:30 น.เป็นต้นไปนะคะถึง 16:30 น.เป็นต้นไปนะคะก็อาทิตย์นี้นะเป็นนัดชิงแชมป์มวยเสือประจำปีตัวที่ 24 นะคะก็น่าดูมากๆนะชิงแชมป์กันที่สนามมวยไทย7สี ก็คนน่าจะเยอะนะกองเชียร์ใครกองเชียร์มันนะมาอัปเดตล่าสุดนะคู่ที่1นะคะเป็นการชิงที่3ของมวยเสือตัวที่24ก้องสนั่นสอเทียนโพนะเจอกับพายพยัคฆ์ทตพับพานารายพิกัดชกเพิ่มมา113ปอนด์จากปกติ112ปอนด์นะคู่นี้เลทเปิดไปที่ก้องสนั่นเป็นต่อ 5-4 ค่ะและคู่2เดชเพชรเพชรยินดีคาเดมี่รีแมตช์กันอีกครั้งกับเกาะเต่าโกลิตะมวยไทยพิกัดชก123ปอนด์นะ เลทเปิดไปที่เดชเพชรเป็นต่อ10-9นะคะแต่เดชเพชรเคยแพ้น็อกเกาะเต่านะคะและคู่3รองคู่เอกก้องศึกสวนอาหารสวนหลวงรถยกเจอกับอเล็กกิจเมืองนนท์พิกัดชก145ปอนด์เลทเปิดที่ราคาต่อรองก้องศึกค่ะและคู่4คู่แห่งการรอคอยนะชิงแชมป์มวยเสืออนันตชัยลานนาวอเตอร์ไซค์หรือยอดเหล็กแหลมพอพิมพ์ออนใครจะได้เป็นแชมป์วันนี้พิกัดชก113ปอนด์นะมองว่ายอดเหล็กแหลมได้เปรียบเรื่องพิกัดนะชิวๆนะปกติเขาต้องควบคุมน้ำหนักเยอะนะคะก็เลทเปิดไปที่ยอดเหล็กแหลมเป็นต่อถึง 5-3 ค่ะคู่นี้ฟังดีๆนะหนูก็จะเน้น ลูกแก้ลูกกันให้ฟังนะผ่านๆหูไว้เผื่อในเกมมามีอะไรพลิกแพลงมาแบบที่หนูพูดจะได้นึกถึงคำพูดหนูนะทีนี้มาฟังข้อมูลมวยค่ะเลทอาจมีการเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวมาทวนให้อีกทีเช้าวันอาทิตย์ คู่หนึ่งนะคะ เปิดหัวมาเป็นคู่ชิงแชมป์ที่3นะก้องสนั่นสอเทียนโพเจอกับพายพยัคฆ์ทตพระพานารายพิกัดชก113 ปอนด์คู่นี้นะเลทเปิดไปที่ก้องสนั่นสอเทียนโพนะ ปัจจุบันนะ เปิดต่อ 5-4 ค่ะ ก็สำหรับมุมมองหนูนะคะ คู่หนึ่งนะก็ยังมองเหมือนเดิมนะคะ มันก็ออกได้ทั้งสองนะ เพราะว่า คนนึงนะโดนเข่าไม่ชอบวงใน กับอีกคนนึงดูหลากหลายความเป็นมวยหนักแรงทุกลูกนะคะ ก็มันได้คนละแบบ มวยคู่นี้เคยแพ้ยอดเหล็กแหลมมาทั้งคู่นะ หนูได้สังเกตนะคะ ถ้าเจ้าก้องสนั่นนะดึงคอเจ้าพายพยัคฆ์ลงมาคล้องคอ แทงเข่ายัดไส้ลากมาตีลากมาตีทำไม่ได้แบบที่ทำจากก้านะ หนูมองว่าก้องสนั่นนะจะแพ้ความเป็นมวยหลากหลาย อาวุธคมกริบของเจ้าพายพยัคฆ์ และพายพยัคฆ์ถ้าจะแพ้ก้องสนั่นก็ต้องแพ้น็อกเท่านั้น ปล่อยให้เจ้าก้องสนั่นคล้องคอลงมาดึงแทงเข่ายัดไส้ยัดไส้ยัดไส้นี่ถึงจะแพ้แต่ถ้าก้องสนั่นทำไม่ได้และในเกมนะเขาเป็นนักชกนักมวยรุ่นราวคราวเดียวกันแรงพละกำลังพอๆกันนะ สังเกตที่ก้องสนั่นเลยถ้าดึงลงมาทำไม่ได้นะ หนูมองว่าความหลากหลายความเก๋า เจ้าพายพยัคฆ์ดูดีกว่า ความเป็นมวยดูดีกว่านิ่งกว่า และอย่างนะ เจ้าก้องสนั่นนะเขาเป็นมวยบู๊ระห่ำนะยิ่งเจ็บยิ่งวิ่งเข้าไปใส่จะไปลากคอเผลอๆโดนศอกสวนอันตราย หลับเองก็ได้นะ ให้สังเกตในเกม มวยคู่นี้ถ้าจะแพ้ชนะกันต้องเป็นแบบนี้นะ หนูก็เดาไปตามปากแปรหนูนะคะ ก็3ฟอร์มล่าสุดของทั้งคู่นะ ก็สะดุดพ่ายเจ้า ยอดเหล็กแหลมมาทั้งคู่นะคนหนึ่งพ่ายน็อก เจ้ายอดเหล็กแหลมก็คือเจ้าพายพยัคฆ์อีกคนนึงเจ้าก้องสนั่นพ่ายคะแนนนะคะ ไม่น็อกนะคะ ก็เอาชนะยอดเหล็กแหลมไม่เพราะดึงคอลงมาไม่ได้สู้แรงไม่ได้ก็อย่างที่หนูบอกนะคะ ถ้าเขาจะชนะนะเขาต้องชนะน็อกพายพยัคฆ์คือดึงคอลงมาทำได้ แต่มวยคู่นี้อายุรุ่นราวคราวเดียวกันแรงพละกำลังไม่แตกต่างกันเท่าไหร่ค่ะ มองง่ายค่ะ ก็มุมแดงนักชกอายุ 16 ปี เจอกับรุ่นน้อง 15 ปี มองว่ารุ่นราวคราวเดียวกันการผ่านมวยเจ้าพายพยัคฆ์ดีกว่า 60 ครั้ง ส่วนเจ้าก้อง ก็ผ่านมวยมากว่า 30 ครั้งแต่เขาชกมาแต่เด็กนะเจ้าพรสอภูมิพัฒน์อย่างที่หนูบอกบ่อยๆนะ ก็พายพยัคฆ์นะเขาเป็นมวยซ้ายเตะซ้ายต่อยซ้ายเดินได้ถอยเป็นตั้งรับจับทาง มีวินาทีทองตลอดมวยดวงดีนะคะ ขนาดแคมารูนยังพลาดโดนสับศอกนะ ได้นับได้น็อกช่วงยก 5 แล้วก็เคยชนะเจ้าเพชรรุ่งโรจน์นะคะก็ชนะปลายๆนะมาทำได้จากตกเป็นรองเยอะๆมวยดวงดีนะที่เขามาแพ้ยอดเหล็กแหลมเพราะว่าแรงไม่ถึงและหัวใจข่มกันด้วยเพราะเขาเป็นมวยรุ่นน้องเจอกับมวยรุ่นพี่ วันนี้เจอรุ่นราวคราวเดียวกันนะเจ้ากองสนั่นก็มีแต่แรงพละกำลังกับความเก๋ากระหายชัยนะถ้าลากคอมาตีไม่ได้หนูมองว่าจะแพ้ความเป็นมวยของพายพยัคฆ์ค่ะ สำหรับก้องสนั่นนะหนูมองว่าน้องเขาวงในเหนียวหนึบหนับเขามีลูกฉวยโอกาสนะมีลูกแบบเวลาเลาะเชือกเลาะอะไรเขามีความเก๋าอะมีความกระหายชัยมีลูกบูลูกชนเหมือนที่หนูบอกตลอดว่าน้องมีสไตล์คล้ายรถถังนะคะยิ่งเจ็บยิ่งสู้ยิ่งเจ็บยิ่งสู้แล้วก็ถามว่าความฉลาดความเป็นมวย ความฉลาด กับ ลูกกระล่อนน่ะมันต่างกันนะคะความหมายต่างกันความฉลาดก็คือการออกอาวุธมวยความเป็นมวยบนเวทีตั้งรับจับทางรู้จักว่าจะเดินมวยแบบไหนมันต้องมีด้วยในตัวเองแล้วก็ทั้งทีมงานเนี่ยกับความกระล่อนความกระล่อนคือลูกฉวยโอกาส ก็สนั่นเขามีลูกฉวยโอกาส เวลาที่เขาแบบยิ่งเหนื่อยยิ่งสู้ ส่วนน้องพายพยัคฆ์นะหนูก็มองว่าหนูเห็นเขาตั้งแต่ยอดไอแอดนะหนูก็ติดตามเขามานะแต่บางทีวิจารณ์มวยหนูก็ไม่ได้เน้นนะ เขาเป็นมวยซ้ายวันนี้เจอกับมวยซ้าย มวยซ้ายเป็นมวยเข่า เขาจะเก่งกับมวยขวาหรือซ้ายก็ได้ที่ออกลูก ออกแข้งสัตว์ตบแปะตบแปะเขาจะพิ้วแล้วเวลาที่เขาตบแปะปุ๊บเขาจะมีหมัด คือการออกอาวุธเขาสวยอ่ะเขาสวย เขาเพิ่งอายุ15 ปีวันนี้เจอกับก้องสนั่น16 ปีก็รุ่นราวคราวเดียวกันใช่ไหมล่ะ หนูมองว่ามวยคู่นี้นะกินกันที่ความฉลาดความเป็นมวยหนูก็เลยชอบไปที่เจ้า พายพยัคฆ์นะคะอย่างก้องสนั่นวงในนะคะถ้าในเกมดึงเจ้าพายพยัคฆ์ลงมาได้ดึงลงมาแล้วดึงดึงดึงอาจจะเข้าทางเขา แต่ถ้าจะเข้าไปดึงบ่อยๆนะคะอย่าลืมนะพายพยัคฆ์เขามีศอกสวนอันตราย ปุ๊บแล้วเขาชอบมีวินาทีทองนะอย่างที่แคเมรูนก็พลาดมาแล้วและที่ถามว่า มวยที่เก่าๆที่กระดูกดีๆอย่างราชศักดิ์เนี่ยก็หล่นมาแล้ว แล้วก็หนูเห็นเขาตั้งแต่เขาสู้กับ จีรวัตรอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาเป็นนักชกที่โตขึ้นมารูปร่างช่วงชกเขาดูดีขนาดเขาแพ้นักยังไม่มีนักเลงคีย์บอร์ดคนไหนว่าน้องเลยเพราะว่าเห็นน้องมาแต่เด็กส่วนตัวก็ชอบไปที่พายพยัคฆ์นะคะก็มองว่าน่าจะความเป็นมวยฉลาดเหลี่ยมเชิงมวยดีกว่า จะเอาชนะกัน ได้ค่ะ
คู่2นะคะเดชเพชรเพชรยินดีคาเดมี่เจอกับเกาะเต่าโกลิตะมวยไทยนะพิกัดชก123 ปอนด์เรทเปิดไปที่เดชเพชรเป็นต่อ19นะแล้วก็เดชเพชรเคยแพ้น็อก เกาะเต่านะที่ศึกเพชรยินดีมานะคะแต่เรทเปิดไปที่มุมแดงนะคะมาทวนประวัติสักนิดนะ3ฟอร์มล่าสุดของ เจ้าเดชเพชรนะ3ฟอร์มล่าสุดนะก็เคย ชนะน็อกยก4เจ้าเสาโทนะแล้วก็มา ชนะน็อกยก2เจ้า อะไรหนูอ่านไม่เห็นนะสายตาไม่ดีนะคะแล้วก็ล่าสุดนะก็มาชนะน็อกยก1เจ้าชายโทนชนะน็อกรวดนะมาเจอกับ เกาะเต่านะคะเกาะเต่าก็ฟอร์มลุ่มๆดอนๆมาชนะน็อกยก3ทีและเดชที่มวยไทยสัญจรทางใต้นะคะแล้วก็มาชนะน็อกยก5เจ้าเพชรมงคลได้อัดฉีดไปกว่าล้านบาทเลยนะคะดวงดีนะแล้วก็ล่าสุดนะคะ ก็มาชนะ มาแพ้คะแนนนะคะ เจ้าทองลำพูนที่ศึกวันนะคะก็ฟอร์มเหมือนฟอร์มสดทั้งคู่นะแต่เกาะเต่านี่เขาชนะของเขาอะมันชนะแบบว่า พลิกนรกแตกนะคะก็เหมือนกับที่หนูบอกตลอดนะคะว่า เวลาที่เขามาชกช่อง7นะคะ กับชกที่ศึกเวทีสัญจรนะมันไม่เหมือนกันนะตามมุมมองหนูนะหนูมองว่าเวลาที่เขาชกที่สัญจรน่ะ หนูไม่รู้ว่าเพราะอะไรหนูเวลาที่หนูทายมวยตามเวทีสัญจรเหมือนไฟเวทีมันไม่ค่อยชัดเหมือนเราดูในมวยตู้แบบศึกเพชรยินดีศึกช่อง7เงี้ยหนูจะมองทางมวยไม่ค่อยถูกเลยนะแล้วเจ้าเกาะเต่าเวลาชกศึกสัญจรจะแบบว่าแพ้น็อกแบบง่ายๆเลยนะเหมือนดวงเขาไม่ดีหรือเปล่าแพ้อย่างแพ้เจ้าอะไรนะหยกคีรีแพ้น็อกแล้วก็มาแพ้น็อก ใครหลายๆคนน่ะเพชรมงคลก็เคยแพ้น็อกเพชรมงคลอย่างเงี้ยแล้วก็มาเจอกันที่ช่อง7เขาไม่เคยแพ้นะเขาสามารถได้อัดฉีด ขนาดเขาตกเป็นรองตั้ง100กว่า ร้อยต่อบาทหรืออะไรนะคะยก5แล้วได้อัดฉีดไปหนูก็เลยมองมุมนี้เพราะว่ามวยโหดทั้งคู่แล้วเขาเคยชนะเจ้าเดชเพชรหรือเพชรเดชมาใช่ไหมล่ะหนูก็ต้องอ่านไปแบบนี้เป็นมวยโหดมวยดุทั้งคู่ถามว่าฝีมือเชิงมวย ทรงมวยมันก็ต้องไปที่เพชรเดชเดชเพชรเพราะเขาชนะน็อกมารวดใช่ไหมล่ะ แต่เขามาชกศึกช่อง7สีนะคะคู่นี้มีรับมีน็อกแน่ๆนะหนูก็มองว่าเล่นยากกว่ามวยเสือนะคะหนูก็ชอบไปตามข้อมูลมวยที่เคยเห็นมาหนูชอบไปที่เกาะเต่านะก็ไม่พูดเยอะนะ คู่นี้มีโอกาสหล่นร่วงทั้งคู่หนูเล่นไปที่ว่าเกาะเต่าเขาดวงดีที่เวที7สีเวทีนี้เป็นของเขาค่ะ และคู่3รองคู่เอกนะคะก้องศึกสวนหลวงรถยกเจอกับอเล็กจิตเมืองนนท์พิกัดชก145 ปอนด์นะคะ ก็ ก้องศึกกับอเล็กนะก็แตกต่างกันที่ว่าก้องศึกเขาชกศึกวัน3ยกตลอดทั้งปีเกือบปี2ปีด้วยนะแล้วก็มาชกไฟแรกนะหลังจากที่เคยเป็นยอดมวยช่อง7สมัยหนุ่มๆตั้งแต่เด็กขึ้นมายันโตเลยนะคะส่วนเจ้าอเล็กนะคะเขาก็ชก5ยกแล้วเขาเพิ่งมาเสมอกับเพชรภูไทยหรือยอดภูไทยศิษย์สารวัตรเสือที่ช่อง7สีนะแล้วก็มองว่ามวยคนนี้แข็งแรงแล้วก็ทนเข่าคนไทยมากๆหนูเห็นกับตาหนูถึงพูดถึงตลอดอะไรที่หนูพูดถึงนึกถึงนั่นแปลว่าไม่ธรรมดาเขาทนเข่านะคะฝรั่งคนนี้แล้วได้เปรียบสูงกว่ากัน8เซนสูงกว่ากัน8เซนมาเสมออยู่ที่เวที7สีได้นะคะ ก็มองว่าเลทเปิดราคาต่อรองแบบนี้แสดงว่าไม่ธรรมดาออกได้ทั้งสองนะถ้าเลทเปิดแบบนี้หนูก็ยังมองมุมว่า ก้องศึกนะคะเตี้ยกว่า8เซนแต่เขาไปชกบนเวทีวันเขาเจอทั้งฝรั่งทั้งคนไทยมาแล้ววันนี้มาเจอฝรั่งอีกนะหนูก็มองว่า ตัดออกค่ะไอ้มวย5ยกหรือ3ยกนะคะเตี้ยกว่า8เซนก็ตัดออกนะคะเก่งก็คือเก่งค่ะมาย้อนฟอร์มนะคะก็เป็นนักชก24ปีทั้งคู่นะคะ ส่วนสูงเตี้ยสั้นประมาณ8เซนฝรั่งสูงกว่านะคะก็เป็นมวยอิตาลีนะน้ำเงินนะคะการผ่านมวยกว่า70ครั้งส่วนเจ้าก็ศึกนะ60ครั้งแต่ไปชกบนเวทีวันมาเกือบ2ปีรวดนะเจอทั้งฝรั่งทั้งคนไทยนะคะ ก็เป็นมวยซ้ายนะ เจอกับมวยขวานะคะ เจ้าก้องศึกซ้ายกับขวานะ เจอกัน ความเป็นยอดมวย ความเป็นดาวดังเจ็ดสีนะ มันก็ติดตาหนูนะ หนูก็เชียร์เขามาตั้งนานแล้วนะคะ พอไปชกมวยวันก็ไม่ค่อยเห็น ก็ไม่ค่อยได้เชียร์ดูในช่อง7นะคะ เขาเป็น แชมป์หลายเส้นนะ ก็เป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่อง ล็อกรัดฟัดตีเหนียวแน่นแทงยัดไส้บู๊ดีเหลี่ยมเชิงดีเหนียวหนึบหนับ มีความเป็นยอดมวยทรงมวย ฝีมือมวยอ่ะเหมือนกับเจ้า อะไรนะ ศิษย์สารวัตรเสือนี่เขาเก่งทุกคนนะ ส่วนฝรั่งนะก็เป็นมวยขวาสูงยาวจังหวะฝีมือคล่องครบเครื่องทนเข่าทนศอก ทนเข่าแข็งแรงนะคะ สูงกว่า8เซนหนูก็เดาไปนะคะ เพราะว่าเล่นยากนะสองคู่นะคะ ก็เลยเปิดอย่างนี้นะคะ หนูก็มองว่ายอดมวย ดาวดังเจ็ดสีก็คือดาวดังเจ็ดสีเก่งก็คือเก่งนะเขาไม่ได้หายไปนานนะเขาชกที่เวทีวันตลอด หนูมองว่า5ยกหรือ3ยกไม่เกี่ยวแล้วเป็นมวยฝรั่งเข้าทางเขาด้วยนะคะเขาเจอฝรั่งบนเวทีวันก็เคยเจอมา คู่นี้ชอบไปที่ก้องศึกคาเลตเปิดราคาต่อรองฟันธง สำหรับคู่4เป็นคู่ชิงแชมป์มวยเสือตัวที่24นะเลทเปิดไปที่ยอดเหล็กแหลมเป็นต่อนะปัจจุบัน 5-3 ต่อนะคะ ก็เพิ่มเวทมาชก113ปอนด์ก็มองว่าชิวๆดีกว่า112ปอนด์ของเจ้ายอดเหล็กแหลมนะมาทวนประวัติสักนิดนะคู่สำคัญอนันตชัยลานาวอเตอร์ไซนะเป็นมวยต่างศึกต่างสายอายุ19ปีรุ่นราวคราวเดียวกันกับเจ้ายอดเหล็กแหลมนะน่าจะเป็นพี่นิดหน่อยนะ ก็ไม่ไกลกันนะความพร้อมอยู่ที่1เดือน6วันสูง170เซนเตี้ยกว่าเจ้ายอดเหล็กแหลม3เซนเป็นมวยยะลานะคะก็การผ่านมวยน้อยกว่านะคะ40ครั้งแต่เป็นมวยสมองเป็นมวยเก่งอ่ะเป็นมวยเขาเรียกว่าทรงมวยเขาฉลาดเหลี่ยมทั้งดีนะจุดอ่อนเขาอย่างที่หนูชอบบอกหรือจะจำไฟที่เขาสู้กับเจ้ากล้าศึกมานะคะ ก็เป็นมวยขยันอยู่แล้วพอตกเป็นรองก็จะวิ่งใส่วิ่งใส่นะคะเหมือนที่เจ้าแคมารูนชนะไฟแรกเขาอะเตะเอาเข้าลำตัวเข้าลำตัวแล้วก็เลยมียุบมีช้าแพ้อาการไปนะคะให้สังเกตแค่นี้นะคะ ก็ชกเวทเก่งเขาปกติ114ไม่เกิน121ปอนด์ตามข้อมูลนะเขามองว่าน้ำหนักเรื่องน้ำหนักเขาดูได้เปรียบชิวๆนะไม่ต้องลดเยอะเหมือนเจ้า ยอดเหล็กแหลมนะแต่ยอดเหล็กแหลมเขาคุมน้ำหนักทุกไฟแล้วคุมได้หนูมองว่าดีนะสร้างความแข็งแรงสร้างความอดทนให้ตัวเองแล้วก็ดูเก่งกว่าเพื่อนนะคุมน้ำหนักได้ถือว่าเก่งสุดๆนะคะเพราะว่าคนที่ตกรอบเพราะคุมน้ำหนักไม่ได้มีหลายคนนะคะก็เป็นมวยเข่าถอยหลังไม่เป็นปั้มรัดฟัดตีแข็งแกร่งแข็งแรงไม่หยุดขยันออกอาวุธหมัดหนักต่อยแรงเหลี่ยมเชิงดีมีลูกขวางหน้าและดันแทงเป็นจุดได้เปรียบนะคะลูกนี้อันตรายแล้วคนอื่นอาจจะมองว่าหน่อมแนมนะคะลูกขวางหน้าและดันแทงนะดูอย่างแคมารูนเอาชนะเงาอีทีหักปากกาเซียนมาแล้วนะ ดอกนี้นะชนะมวยดุนะคะหนูต้องเน้นไว้ก่อนนะก็3ฟอร์มล่าสุดของเขาเคยพลิกแพ้ชนะกับเจ้าแคมารูนนะแล้วก็เคยชนะเพชรรุ่งโรจน์นะคะ ก็ทรงมวยออกแข้งดูฉลาดเหลี่ยมทรงดีกว่าล่าสุดนะมาชนะก้องสนั่นสอเทียนโพได้ชนะมองชัดเลยว่าฉลาดกว่าเจ้าก้องสนั่นนะคะก้องสนั่นมีแต่ความบู๊ดุดันกระหายวิ่งเข้าวิ่งเข้าใส่พอเจอมวยฉลาดเหลี่ยมเชิงดีไปไม่เป็นนะคะเลยแพ้ไปแบบว่า แพ้แบบชัดเจนนะไม่ได้สูสีนะคะ ส่วนยอดเหล็กแหลมนะคะ ก็มาทวนประวัติสักนิดนะเดี๋ยวหนูค่อยสรุปให้ฟังนะ ก็วันนี้อยู่มุมน้ำเงินอยู่มุมน้ำเงินมาตลอดนะ แล้วก็เป็นตัวเต็งเลยนะคะ ยอดเหล็กแหลมต่อพิทักษ์ชัยนะคะ อายุ 18 ปีห่างกันไม่กี่เดือนนะคะ ก็มองว่ารุ่นราวคราวเดียวกันสูงกว่า 3 เซนเป็นมวย101เจอกับมวยใต้นะคะ การผ่านมวยมากกว่า 50 ครั้ง ก็เคยได้ยิน เซียนมวยที่สนิทกับหนูก็พูดนะ ถ้าเขาไม่หายไปนะ รุ่นราวคราวเดียวกันที่ชกกับเขาตอนนี้ชกคู่เอกหลายคนนะคะ ก็ซ้อมที่ต่อพิทักษ์ชัยนะคะ เป็นมวยเข่าครบเครื่องน็อกมารวดนะรูปร่างช่วงชกสูงยาวดี แล้วก็มีความกระหายชัยและเป็นจุดขาย ดูแค่ว่าการคุมน้ำหนักเขาทำได้แปลว่า ขาข้างหนึ่งเขาได้แชมป์ไปแล้วนะหนูมองว่าขาข้างหนึ่งได้แชมป์ไปแล้วนะทีนี้อยู่ที่บุญภาวาสนานะเลทก็เปิดต่อแพงนะหนูมองว่าถ้าเขาจะพลิกแพ้ก็แพ้แค่ลูกขวางหน้าและดันแทงนอกนั้นไม่มีตำหนิเลยค่ะ ก็3ฟอร์มล่าสุดของเขายังไม่เคยแพ้ใครนะคะ ชนะน็อกลวดนะ ชนะน็อกเจ้าพายพยัคฆ์ทตพระพานาลายนะคะ ก็ใจข่มกันนะ เป็นหนูหนูก็กลัวนะใครโอ้ยเวลาเขาบูเขาโยนเข่ายาวนะคะ เขาต้องสู้กับเจ้ายอดบัวงามนะ หนูชอบดูนะเขาสู้กันที่ศึกท่อน้ำไทยพลิกแพงนะ เจ้ายอดบัวงามกับเจ้าอานันต์กับเจ้ายอดเหล็กแหลมนี่ถ้าสมมติเขาได้แชมป์หรือยังไงนะต้องจัดมาเจอกันที่ช่อง7อีกนะคะคู่นี้บูสู้ดีทีนี้มาฟังมุมมองหนูค่ะ
และคู่2นะคะ ถ้าจะพูดแบบภาษาเซียนมวยนะ หนูก็เป็นคนที่ ภาษามวยไม่เก่ง หนูชอบพูดสไตล์หนู หนูคิดแบบไหนหนูก็ ชอบพูดออกไปนะ มาถึงรอบชิงชนะเลิศนะ เสือตัวที่24 ชิงที่1 มันไม่มีใครไม่เก่งค่ะ เก่งเท่ากัน ก็อยู่ที่ว่าใครจะวางแผนมาดีหรืออยู่ที่ลูกหัวใจการกระหายชัยนะคะ บางทีมวยอ่ะมันมองได้ว่าบู๊บุ๋น ความดุดันมันก็ต้องกินกันใช่ไหมความดุดันแล้วหัวจิตหัวใจดี กับอีกคนนึงเป็นมวยฝีมืออย่างเจ้าอนันตชัยเป็นมวยหนูมองว่าเขาหลากหลายอ่ะเขาหลากหลายเขาฉลาดเขาเป็นตัวสำรองเป็นมวยศึกอื่นอ่ะถ้าเขาดวงไม่ให้ ถ้าเขาไม่มีความเหลี่ยมเชิงมวยของเขาอ่ะเขาคงไม่มาถึงที่หนึ่งชิงที่หนึ่งส่วนพายพยัคฆ์ไม่ใช่ส่วนเจ้า ยอดเหล็กแหลมเนี่ยเขาเป็นมวยทรงดีตัวใหญ่สูงกระดูกมวยดีเป็นยอดและแอทางอีสานแล้วหัวจิตหัวใจเขาได้ดีแล้วเขาก็ต้องชื่นชมน้องนะหนูก็มั่นใจดีว่า ชื่นชมจุดเด่นของเขาเลยเขาสามารถคุมน้ำหนักได้มวยที่คุมน้ำหนักได้ต้องชื่นชมนะคะเพราะว่าคนที่เขาตกรอบเพราะคุมน้ำหนักไม่ได้นะคะมีเยอะ เขาผ่านมาถึงรอบนี้แล้วน้ำหนักนะคะ113 ปอนด์วันนี้เพิ่มเวทขึ้นมาอีกเวทหนึ่งหนูมองว่าไม่เหนื่อยเท่าทุกครั้ง ก็คู่นี้นะมันก็ออกได้นะคะคนใต้ก็เชียร์คนใต้ไปอยู่แล้วมันเป็นเรื่องปกติหนูคนอีสานหนูก็ต้องเชียร์ยอดเหล็กแหลมจริงๆหนูก็เชียร์น้องมาแหละไม่มีใครที่จะไม่ชอบภาคเดียวกันหรอกแล้วเขามีความดุดันความกระหายชัย
ก็อย่างที่หนูเอามาลงนวมใส่กันที่ใน Facebook นะตอนแรกหนูมองว่าความครบเครื่องนี่เจ้า เขาเรียกว่าเจ้ายอดเหล็กแหลมนี่กินขาดพอมาใส่กันแล้วนะหลังจากที่อนันตชัยเขาแพ้ แคมารูนนะหนูมองว่าเขามีหมัดออกหมัดให้เห็นแบบชัดเจนมีแข้งออกได้ดีออกแข้งแล้วชก วางหมัดอะดูความครบเครื่องพอเอามาประกบแบบสไตล์ที่หนูสืบมวยหนูมองว่าทันกันแค่แตกต่างกันที่ว่าน้ำหนักอาวุธอะ เจ้าอนันตชัยจะดูเบากว่า ก็มีได้เปรียบคนละอย่างอนันตชัยเนี่ย เขามีลูกขวางหน้าและดันแทงเหมือนเจ้าแคมารูนนะ หนูจะเน้นตรงนี้นะในเกมนะคะ ถ้าคนที่เล่นยอดเหล็กแหลมเพราะราคาเรทเปิดต่อแพงใช่ไหมล่ะถ้าในเกมนะคะ เจอเจ้าอนันตชัยออกลูกขวางหน้าแล้วดันแทงบ่อยๆ ก็ให้รีบออกตัวรองหรือทำยังไงก็ได้ออกแบบการเล่นไว้ก่อนกันไว้นะเพราะต่อแพง แต่ถ้าลูกนี้ขวางหน้าแล้วดันแทงเราไม่ค่อยเห็นนะคะ ก็ใส่ไปที่เจ้ายอดเหล็กแหลมเลยความครบเครื่อง ความเก่าลูกกระหายชัยเขาสู้เต็มที่อยู่แล้วเพราะว่ามาชิงที่หนึ่งต่างคนต่างสู้อยู่แล้วก็เชียร์ไปที่ภาคอีสานนะเน้นนะคะมวยคู่นี้นะถ้าเจ้า อนันตชัยจะพลิกชนะได้หนูมองว่าลูกขวางหน้าแล้วดันแทงเนี่ยอันตราย
คู่นี้ก็เป็นคู่ชิงแชมป์นะมัน มาถึงรอบนี้มันเก่งทั้งคู่นะคะก็ต้องให้เครดิตทั้งคู่นะคะก็เชียร์ใครเชียร์มันไปค่ะหนูเป็นคนอีสานหนูรักมวยอีสานก็มองว่าแชมป์อยู่ที่มวยอีสานค่ะยอดเหล็กแหลมฟันธง ทีเด็ดมวยชอบ ก่อนช่างคืนหมาหอนนะคะก็คู่หนึ่งนะคะหนูก็ชอบไปที่พายพยัคฆ์นะหนูมองว่าวันนี้เขาชกกับมวยรุ่นราวคราวเดียวกันและเขาแพ้ยอดเหล็กแหลมมาทั้งคู่เจ้าก้องสนั่นแพ้ยอดเหล็กแหลมเพราะว่าดึงคอลงมาแทงเข่าโยนยาวแบบยัดไส้ไม่ได้แรงไม่ถึงเขาเลยแพ้ส่วนเจ้าพายพยัคฆ์แพ้เจ้ายอดเหล็กแหลมใจข่มกันนะมองว่าแรงไม่ถึงเหมือนกันพอโดนโยนเข่ายาวแล้วบวกด้วยอายุ15ปีมาเจอมวยรุ่นพี่น็อกโหดมานะคะก็เลยเขาเรียกว่าอะไรขาดความมั่นใจนะใจ ถอดใจไปเองมวยข่มกันนะคะแล้ววันนี้พายพยัคฆ์มาเจอรุ่นราวคราวเดียวกันก็ดูในเกมง่ายๆนะคะถ้าเจ้าก้องสนั่นดึงคอเจ้าพายพยัคฆ์ลงมาแทงเข่ายัดไส้เอาจนหมอบจนนอนไม่ได้นะก็จะแพ้พายพยัคฆ์นะความเป็นมวยหลากหลายฝีมือครบเครื่องแล้วก็ดวงดีแล้วก็มีศอกคมอันตรายเข้ามาแบบไม่ระมัดระวังแบบกระหายชัยอย่างเจ้าก้องสนั่นเผลอๆโดนศอกสวนอันตรายนอนก็ได้ค่ะก็ชอบไปตามนี้นะคะและคู่2นะหนูมองว่าเวทีเจ็ดสีอ่ะเป็นเวทีของเจ้าเกาะเต่าดวงดีกว่านะก็เลยเปิดไปที่เจ้าเดชเพชรนะคะแต่เขาเคยชนะน็อกมานะเกาะเต่าก็ตามที่หนูพูดเลยหนูก็2คู่นะคู่2คู่3หนูก็ไม่ค่อยมั่นใจหนูก็พูดตามสไตล์หนูเลยนะเพราะมันเดายากส่วนคู่3ชอบไปที่ก้องศึกค่ะเก่งก็คือเก่งนะและคู่4แชมป์อยู่ที่ยอดเหล็กแหลมค่ะก็ให้สังเกตลูกขวางหน้าแล้วดันแทงนะถ้าในเกมไม่มีลูกนี้ก็ใส่ยาวไปเลยค่ะยอดเหล็กแหลมยังไงก็แชมป์ฟันธงค่ะก็พูดจาไม่ไพเราะหรือผิดพลาดประการใดหรือ
ชอบมวยแบบสวนกระแสไม่ตรงใจใครนะก็ขอโทษขออภัยทุกกรณีนะหนูฟันธงแต่ละคู่ไม่สามารถฟันธงได้ถึง2คนพร้อมกันนะคะหนูก็รักนักมวยทุกคนค่ะก็แพ้ชนะให้เป็นเรื่องของเกมกีฬาก็ตั้งใจสืบมาแล้วก็เอามาพูดให้ฟังนะคะอย่าเชื่อหนูทุกอย่างก็ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามและขอบคุณผู้สนับสนุนรายการหนูอย่าลืมนะคะผู้สนับสนุนรายการดีๆนะคะก็ไว้เจอกันใหม่ชอบหลังช่างนะวันนี้ก็มาพูดแนวทางให้ฟังนะก็อย่าเชื่อหนูทุกอย่างอย่างที่บอกนะฟังหลายๆอาจารย์ท่านหลายๆช่องนะคะแล้วเจอกันใหม่ชอบ หลังช่างเช้าวันอาทิตย์ค่ะ
ใครเอากูมานี่ล่ะ
เอ้าผมจะไปรู้ไหม
เอ๊ะมึงโดนแน่เลยบ้านเราพระจัดสรรเลยนะ โดยอัตโนมัติ
ก็อย่างที่บอกประจำนะคะสวยกว่าหนูก็ตดเหม็นเหมือนกันค่ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า
โอ้ย
กินเนื้อพริกกับมาเดินก่อนพอก่อนเราว่าให้ปิ้งพอติ้งเราว่า
พูดอย่างนี้นะ ตายเร็วเลย
กินเนื้อพริกกับมาเดินก่อนพอก่อนเราว่าให้ปิ้งพอติ้งเราว่าให้ขัวพอถ้าขัวเรามาให้ก็มาซอยเนื้อใส่คุณโอ้มีคนนั่นละแม่ตับเราตาลาขันนักปะตังโกลาตังโกนเตียนเอารวนมันเนื้อแหวงหักสุดเกินต้นว่าเป็นโดนไปเป็นเหตุดังทางเท่ากรนั่นดังขั้นมาของสุกมาปะมีโลข้าอยากกระทำเลยคอยเอาสีมาเป็นของดอกเศร้าโซ่ปิงจีปิงจีเดือรกเดือปักเดือแมวเดือดีแล้วกว่านั่งไรยิ้มเอาขอเสียงหน่อยมาลำฝ่ายหญิง ว่าโอ้ยพ่อลืมพ่อลืม นี่ละพอเด็กเด้อแม่กันดูยังนั่นแต่ประคันดีตั้งคนต่างเด็กดีมักกับคนกำกระดำเราดีที่ดีที่ทัวผมรับรอง